อ่างทองเมื่อวานนี้ก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมานะคะนับเป็นเวลาถึง 3 ชั่วโมงที่ผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีอาชญากรรมหลายคดีในพื้นที่นั้นหลบหนีการควบคุมตัวของตำรวจค่ะแต่ก็มีสุนัขตัวหนึ่งที่สร้างวีรกรรมในการช่วยตำรวจจับคนร้ายไว้ได้โดยเป็นสุนัขพันธุ์ Pitbull เทอร์เรียค่ะ
ไอ้สองตัวนี่มันชื่ออะไรเนี่ย
นี่เป็นโฉมหน้าเจ้าหมูปิ้งนะคะเป็นสุนัขพันธุ์ Pitbull เทอร์เรียที่ช่วยตำรวจจับนายเอกราชอุดมโชคขณะพยายามหลบหนีการควบคุมตัวของตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองค่ะ นายเฉลิมพลเจริญการซึ่งเป็นเจ้าของเจ้าหมูปิ้งก็บอกนะคะว่าตำรวจนำกำลังหลายสิบนายเข้าล้อมป่าใกล้กับโรงพยาบาลอ่างทองเพื่อที่จะจับกุมนายเอกราชซึ่งหลบหนีระหว่างที่ตำรวจนำตัวมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอ่างทองค่ะโดยเจ้าหน้าที่ก็ล้อมจับกันนานกว่า 3 ชั่วโมงก็จับไม่ได้สักทีนะคะระหว่างนั้นค่ะนายเอกราชก็ตัดสินใจวิ่งเข้ามาบริเวณบ้านเจ้าหมูปิ้งพร้อมด้วยเจ้าไข่เจ้าน้ำซึ่งเป็นสุนัขสายพันธุ์เดียวกัน 3 ตัวนะคะก็วิ่งไล่ตามคนร้ายไปก่อนที่เจ้าหมูปิ้งจะกระโจนกัดแขนเสื้อจนนายเอกราชผู้ต้องหาคนที่เห็นนี้วิ่งหนีต่อไปไม่ไหวค่ะตำรวจก็ตามจับตัวได้ในที่สุด สำหรับนายเอกราชนั้นเป็นผู้ต้องหาที่มีประวัติก่ออาชญากรรมในพื้นที่หลายคดีเป็นระดับหัวหน้าแก๊งนะคะที่ถูกตำรวจจับได้ยกแก๊งโดยนายเอกราชถูกจับในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีค่ะ